ห้ามดู
ทำไม
มันไลฟ์หมดแล้ว
เป็นไร
<laughs> มันไม่เหมือนช่องอื่น
ไหนดูดิ โอ้โห
โอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกกันว่าจะอร่อยขนาดไหนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel ครับผม
ตัวพูดตัวพูดไม่นี่อ่ะไม่สนุก
ไม่ได้เหรอ ไม่สนุกเหรอเอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel
ตัวพูดแล้วมันเน่าอ่ะไม่อยากให้พูด
ไม่เน่า
เหรอกลับมาแล้วครับกับการทำอาหาร
กำลังมาเลยตัวเนี้ยทั้ง Facebook
อ่า
TikTok ใช่ YouTube คือเต็มไปหมด
เราก็เลยอยากจะมาลองทำแล้วลอง
นี่เลย
นั่นก็คือ
ไข่ยัดไส้
ไส้ยัดไข่
ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้
ไส้ยัดไข่
ก็ตัวก็ตัวถูกพูดถูกแล้ว
ถูกเปล่า
ก็ไข่ยัดไส้ก็ถูกแล้ว
ไข่ยัดเข้ามาในไส้
เออเออ
เอาอย่างปลาหมึกยัดไส้อ่ะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมทำไมมึงไม่เรียกหมูยัดปลาหมึกอ่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นไส้ยัดไข่ไส้ ยัดด้วยไข่ <laughs> งง ใช่ป่ะ
อะไรก็ได้เหมือนกัน
ไม่เหมือนไข่ยัดไส้ก็คือไข่เอาไส้ยัดอันนี้ไส้ยัดไข่ก็คือไส้เอาไข่ยัด
ยัด ไข่
เออนี่ไส้ยัดไข่อ่ะนี่ครับไส้ยัดเดี๋ยววันนี้ล่ะ
ยังยังงงไม่หายเลย
ไม่ต้องงงละทำเลยดีกว่านี่เดี๋ยววันนี้ให้พี่โบโชว์ฝีมือเลยว่ะเพราะว่ากระแสมันต้องมาขอแซ่บๆไข่ยัดไส้
คืออะไรเอาไปทำอะไร
เอาไปนึ่งแล้วเอาไปย่างเอาไปเสียบไม้เอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน
อร่อยงี้เลย
เอาไปนึ่งเหรอไม่ใช่ต้มเหรอ
ต้มก็ได้นึ่งก็ได้
แล้วเราจะทำไง
ต้มก็ได้เร็วดีเพราะมีกระทะอยู่แล้วเราก็ต้มมันไปเลย
สรุปที่ตัวดูนึ่งหรือต้ม
ดูได้หมดแหละทั้งต้มทั้งนึ่งอะเหมือนกันหมดแหละ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะเริ่มมาเลยดีกว่าครับทุกคนอ่ะถือ
เริ่มเลยวัตถุดิบของเรานั่นก็คือ
นี่เลย
กระจูกลางวันมันนอนนิ่ง
มาเริ่มกันเลยลุยมัดตูดมัดตูด
นี่นี่เราต้องเตรียมไส้ก่อนดิเนี่ยมันต้องมันต้องแบบแยกออกมา
เขาล้างเรียบร้อยหมดแล้วนะ
ไม่ใช่ตัวเนี่ยมันเป็นไอ้นี้อยู่เขาต้องตัดให้มันแบบว่ายาวๆ
ไม่ต้องตาฉีกได้นี่มึงไม่เคยทำหมูมึงก็เถียงคนทำหมูงั้นเปล่า
อ่ะงั้นตัวทำให้เขาดีทำให้มันเป็นเส้นๆอ่ะ
เอานี่ มา มางั้นไม่ต้องทำ
อย่าให้มันขาด
ไปล้างมือเลย
อย่าให้มันขาด
ล้างมือไปเลย
ถ้ามันขาดแล้วมันจะรั่ว
เนี่ยเขาก็ฉีกแล้วนี่ไงแค่นี้ไม่พอเหรอ
ไหนไหนทำยังไง ก็บางอันตัวก็ยังไม่เห็นฉีกเลยอ่ะ
นี่ไงมึงก็มึงอ่ะมึงไปดูส่วนน้อยอ่ะมึงเป็นคนที่มองจุดเล็กๆแล้วมันเป็นปัญหา
แล้วตัวเส้นยาวขนาดนั้นอ่ะมันยาวไปเปล่า
นี่เห็นไหม เฮ้ยไม่ยาวงั้นเราเลือกสวยๆมาสักสามเส้นดีไหม
เขาต้องทำยังไง
นี่ครับอ่ะเลือกดีๆสามอันแจ่มๆใช่นี่เราก็มัดแม่งเลยนี่นี่มัดแม่งเลย
ไหนมัดไง
ก็มัดเหมือนเอ็นเนี่ย มึงมัดเป็นไหมเนี่ย
ทำไมตัวทำไม่เห็นน่ากินเหมือนที่เขาทำเลย
เนี่ย
จริงเหรอเขามัดแค่แบบนี้เหรอ
เออ
เขาไม่เชื่อ
อ่ะงั้นแม่งก็เอาหนังยางมัด อืม
โอ้ยเขาทำเอง
เดี๋ยวที่แค่มัดยางมันจะไปยากอะไรวะ ฮะ
ดูตัวทำดิ
เนี่ยมัดยางจะไปยากอะไรวะ
ไหนไหนดูดิ
นี่ไงเนี่ยอยู่นี่นี่ไงอ่ะเดี๋ยวพีมขอเวลามัดยางก่อนอุ้ย
มันอยู่ไหมเนี่ย
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire.
เอาละอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะครับ
เพิ่งจะได้เส้นเดียวเหรอ
<laughs> จะมาเดี๋ยวทำไมเราคนทำงานกัน
คนเขากำลังรีบเนี่ย
ทำไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ใช้หนังยางรัดแม่เหรอ
เออผมจะใช้ช่อง
นั่นน่ะดิ
ช่อง
เอ้ยมันย่างไม่ได้เขาใช้ยาง
จะไปใช้จะไปย่างทำไมมันต้องต้มก่อน
เอาแล้วเอาหนังยางรัดทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวมันสุกก็เอามันออกสิ เอากี่ใบเอากี่ใบ
โอ้เยอะ
สิบใบ
นี่เขาตอกไข่มือเดียวได้ เป็นไงเป็นไง
แม่ค้าผัดไทยเขาก็ทำได้เหมือนมึงเก่งคนเดียวในโลกอ่ะ
ปรุงด้วยอะไรบ้าง
ก็ใส่ใส่รสดี
พริกไทยอยู่ในบ้านอะ
ไม่ต้องใช้อยู่ในบ้านไม่ต้องใช้
<laughs> ออกแนวขี้เกียจ ไม่เอามา
อ้าวมาแล้วพริกไทย
โถ ใส่พริกไทยลงไปค่ะทุกคน อ๋อ
<laughs> มีอะไรอยู่ในบ้านอีกไหมกูไม่เอาแล้วกูไม่ใส่แล้วขี้เกียจเดิน
อ่ะเจาะเจาะ
อ่าตีไข่ ดูนะครับน้องๆ
นี่ ไส้ยัดไข่ของเรานะคะพร้อมแล้ว
ทำแค่นี้แหละ หมดไข่ไปประมาณสิบฟอง
ก็ดูดิเปลือกอะ ตอนแรกอะครึ่งนี่อะเหลือแค่สามใบอะ
<laughs>
อะทำไงต่อ
ก็ต้มเลย
ต้มน้ำใช่ไหม
เอาน้ำใส่นี่เลยแล้วก็ไข่ใส่ให้พร้อม แล้วก็ต้มไปพร้อมกันเลย
โอเค โอเคนะคะระหว่างที่เรารอไข่สุกเดี๋ยวพี่โบขอไปตำน้ำจิ้มรสแซ่บ
อืม ส่วนพี่ยิ้มสุดหล่อนั้นก็ต้องขอไป
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เวบ นี่ไงเตา ดี ไอ วาย ครับทำจากถังน้ำยาแอร์เก่านะครับนี่ เตานี้พี่ยิ้มมีขายนะสนใจสั่งมาได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เข้าไปซื้อได้เลยสามร้อยแปดสิบบาทไปสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยสแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อยเลยแล้วสั่งได้เลยปีใหม่นี้ต้องมีกันทุกบ้านครับผมต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนด้วยเดี๋ยวเตาส่งถึงหน้าบ้านเลยปีใหม่อยู่กับบ้านไปก่อนนะครับช่วงนี้โควิดเยอะอ่ะโมเยอะแล้วเดี๋ยวขอจุดเตาก่อนเดี๋ยวรอพี่โบเอามาย่างครับผม ห้ามดู
ทำไม
มันไลฟ์หมดแล้ว
เป็นไร
<laughs> มันไม่เหมือนช่องอื่น
ไหนดูดิ โอ้โห
ทำไมไม่เหมือนช่องอื่นๆเขาเลย
เหลืออยู่เส้นนึง
เออ
เหลือเส้นนี้
เออเอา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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้พี่เฮ้ย
อะไรอะไร
อย่าให้พี่ชาติดู
อะไรอะไร
อายเขาไอ้เหี้ย
อะไร
อายเขา
กูอยากดู ขอดูหน่อยดิ พี่ว่ามันไม่มีพื้นที่มันหายใจ
ไส้ระเบิด
มันเพิ่งจะระเบิดเมื่อกี้นี่เองนะ
ใช่ใช่
อันนี้มันแน่นเกินถูกแล้วโอ้ได้แล้วยิ้มได้แล้วอันนี้ขึ้นเลย
โอ้ยได้อันหนึ่งเว้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาอันที่ดีที่สุดของเราไปหั่น
อ่า
แค่นี้พอไหมคำนี้
อ่าอ่ากำลังดีกำลังดีตัว เออ
เออเดี๋ยวเรา
ดูดิแล้วนี่คือแย่งเงินกินเลยนะ
อันนี้เสียบไม้อันนั้นเดี๋ยวเราไปย่างต่างหากเลย
เดี๋ยวนะมีแค่นี้คือแย่งเงินกินเลยนะ
อ่าไม่เป็นไร
หั่นให้เท่าๆกันเฮ้ยสวยว่ะดูดีอ่ะ
เอาละเอาละเอาละโอ้โหสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปย่างกันต่อทุกคน นี่มาดู อันนี้คือไข่ที่สวยงาม
ว้าว
นี่วางไปสวยงาม โอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกกันว่าจะอร่อยขนาดไหน เสร็จแล้วเป็นไงเล่าอย่าดูถูกอย่าดูถูกหน้าตาไป
โอ้ โอเค
ให้แม่ชิมก่อนเลยอ่ะแม่ชิมแล้วแม่ชิม
เอาโถนึกมันจะจิ้มป้อนกู
อืม
ไม่มีฟันเคี้ยวไม่ขาดหรอกดูด้วย
อืมเนี่ย
ร้อนร้อน
เออ
เอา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  นี่จะฆ่าแม่ทางอ้อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อร่อย เนี่ย
แล้วมีความหนึบไหม
มีความหนึบ
อืม
แล้วน้ำจิ้มก็อร่อย
สุดยอด
อืมน้ำจิ้มอร่อยแซ่บ
อือหือ
กรอบอ่ะเมื่อกี้ดังได้ยินเสียงกรวบป่ะ
อืม อืมเฮ้ยอร่อยว่ะ
เป็นไง จริงปะ
อืมอืมอืม
ไหนจิ้มดิจิ้มดิ
อืม อร่อยไข่
โอ้จิ้มเยอะมาก
อืมแซ่บ
อือหือ
น้ำจิ้ม
อืม
อร่อยใช้ได้
อืมน้ำจิ้มอร่อยมากเลยจ้ะ ลองไหม
จิ้ม
ทำน้อยไปหน่อยเราเนี่ย
มันยัง หนัง
อืม
อืม ร้อนร้อน
<laughs> สูตรเดียวกับแม่เลย
แปลกดี
แปลกดีเนาะ
หนังมันก็แบบว่ามีความหนุบหนุบ
อืมเนาะ
ยังไม่ยังไม่กรอบมาก
อืมเนาะ แต่น้ำจิ้มตัวนี้เหมาะกับปลาหมึกมากนะ
อืม ไปลองมาให้พ่อชิมดิ
เนี่ย
อืม
คุณมันยังมาก่อน
อยู่ไหน
นี่นี่นี่ไม่ใช่
พ่ออยู่ไหน
พ่อจะไปทำอะไรในนั้นล่ะบ้า
พ่ออยู่ไหน
เหี้ย ตัวกูเบ้อเร่อแม่งไม่เห็นอีกทำไมแก
นี่ ไข่ ไส้ยัดไข่ให้ลองชิมความอร่อยอร่อย
พ่อว่าพ่อคงจะทานไม่ได้อาหารอย่างนี้
ทำไม
กระเพาะพ่อคงจะรับไม่ได้
<laughs> เสียความรู้สึกอ่ะ แม่งน่าอร่อยมาก เป็นไงเป็นไง
ฉันไม่รู้ จะบอกเธอได้ไง
ว่าคงไม่รอดมา ขี้แตก อะไรวะของบีบีแบบนี้เดี๋ยวเชื่อพ่อ
ให้คุณแม่แดกหน่อยดิ
แม่เขากินแล้วนี่ไงป่านนี้เขายังกินเคี้ยวไม่หมดเลย
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่
เขาเรียกอะไรนะ
ไส้ยัดไข่
เขาไม่ขายที่ไหนพ่อบอก
ไหนเนี่ย ไม่มีขายนี่ทำกินเอง
กูก็ว่าแล้ว
อร่อยไหม
แล้วจะไปป้อนใครเนี่ย
ก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกันเลี้ยงอาจารย์
แล้วจะไปป้อนใครอ่ะ
ลาไปด้วยคำนี้ครับยาวนานเต็มทีแล้วแม่งทำยากเหลือเกินไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ มา น้ำจิ้มดีมาก
โอเคถ้าใครอยากจะลองทำ
อืม
ไส้ยัดไข่
ใช่แล้วถูกต้อง
อ่ะทางนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องอยากจะทำไส้แตกแบบเราก็ได้
ก็ลองดู โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบโยชิด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะว่าเวลาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ดูก่อนใครเพื่อนเลย
โบโยชิ Channel ด้วยนะครับ อืม ถูกต้องถูกต้อง
กระกระดิ่งไม่พอต้องละครั้ง
อะไร
<laughs> อะไรอะ
อะไรวะ
โอเคบ๊ายบายลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ